สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงงัวนะครับ อยู่ ที่ตลาดบ้านขามป้อมนะครับ ตำบลโพนเพ็กอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งก็มีการมาตุ่มมาโฮมเอางัวควายเข้ามา ตุ่มโฮมกันอยู่ในกลุ่มของนายห้อยเพิ่นนะครับ ก็มีการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นถึงราคางัวควายหลังจากที่แล้วให้แล้วหน้าแล้วนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ วันนี้กับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งงัวนะครับ คุณพี่ครับอันนี้แมนแมนแมนงัวสายพันธุ์ใดครับเนี่ย
สายพันธุ์บาซินครับ
สายพันธุ์บาซิน
บาซินผสม Brahman ครับ
บาซินผสม Brahman สูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูงร้อย ห้าสิบห้าครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าลูกเพิ่นได้ครับเป็นตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เนาะ ตั้งไว้หลายปานใดครับเนี่ยราคา
หกหมื่นห้าครับผม
ตั้งไว้หกหมื่นห้า นะครับนี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องเบิ้งนะครับงัว สูงสูงสูงหลายปานใดกว่าครับ
ร้อยห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้านะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับราคาหกหมื่นห้าเดี๋ยวผม จะให้เบิ้งนะครับว่า มันเหมาะสมกับราคาที่เพิ่นตั้งไว้บ่นะครับนี่ลูกเพิ่นก็แดงเลยนะครับ
สามสิบกับตัวนั้นเด้อเพิ่นห้อง
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ สูงร้อยห้าสิบห้านะครับ
ว่าห้องหลายว่ะ
ลูกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกเป็นตัวผู้เปิดราคาไว้ที่หกหมื่นห้านะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องอันที่มีเบอร์โทรบ่ครับถ้าแต่เอฟ
นี่ครับ
ซี เพิ่นสนใจ
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า
ครับ
สองเจ็ดแปด
ครับผม
สี่เก้าห้าสี่
ครับผมซื้อว่าอย่างครับ
ซื้อหน่อยครับ
ซื้อหน่อย
ครับ
อยู่บ้านใดครับพ่อครับ
อยู่อำเภอบ้านฝางครับ
อยู่อำเภอบ้านฝางเนาะขอขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
สี่เก้าห้าสี่
สี่เก้าห้าสี่ ซื้อว่าหน่อยนะครับอยู่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้ใดสนใจงัวแม่ลูกคู่นี้ก็ลองโทรเข้ามาหาพี่เป็นได้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ตำหนิกี่คนบ่มี
เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
ฮัลโหลครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งผิดมาเบิ่ง
เพิ่นเพิ่นตั้งราคาไว้หลายปานใดครับเนี่ย
เราไปเลี้ยงไว้ดิ สามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าบ่พ่อ
ครับผม
เป็นเป็นเป็นงัวหยังครับเนี่ย
งัวแม่นาง
งัวแม่นาง
เมื่อแม่นั่งบามันแพงครับ
บามัน บวช เขาเอิ่นบวช พวกนั้นมันหูดำ
อืม
<laughs> เขาดำ
ครับผม
ครับเขาเอิ่นบวช
ครับ อยู่บ้านฟางนะครับ
บวช
ราคาหลายหลายเป็นได้ก่อครับ
ร้อยสามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้า
ครับ
งัวแม่นางนะครับ
บ่ท่านบ่ท่านผสม
ว่าท่านผสมทองเปล่า
มีท้องแล้ว แต่ท้องเปล่า
มีทองแต่ทองเปล่านะครับ
เออ
สวยงามนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
เป็นตัวไปเลี้ยงให้ เออ ลงเท่าไหร่ ลงให้เพิ่น
ก็ลงให้พันหนึ่งผมก็บอกคำเก่านี่แหละผมห้องสามสิบเก้าผมก็ลงพันหนึ่งนะครับ
นี่นะครับมันกำลังต่อรองแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่เป็นงัวของ คุณพ่อหน่อยตอนต้นคลิปนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้นะครับเพิ่นเอางัวมาสามตัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปเบิ่งตัวใหม่เรื่อยๆนะครับ
โอ้ยถ้าขอยซื้อขอยซื้อเจ็ดพัน
ตัวตัวนี้เป็นเป็นงัวสายพันธุ์ใดพ่อครับเนี่ย
สายพันธุ์บาบันเฮานี่ละ
สาย Brahman นะครับเป็นงัวตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวเมีย
ตัว
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ
ครับ
แม่นางบ่ครับเนี่ย
แม่นั่งครับแม่นั่ง
สูงหลายปานใดครับ
ก็สิประมาณร้อยสามสิบบวกละ
ตั้งราคาไว้หลายปานใดครับ
สามหมื่นพันครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องพิจารณาเบิ่งกันเอานะครับราคาสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ เป็นงัวสายพันธุ์ใดก่อนครับ
สายพันธุ์บาบันเฮานี่ละ
Brahman นะครับ คุณพ่อมีเบอร์โทรบอฮาแต่ เอฟ ซี เพิ่นสนใจ
ครับศูนย์แปดแปด
ครับ
เจ็ดสามหก
ครับผม
หนึ่งสองสองแปด
ครับ
หนึ่งสองสองแปด
ครับผมคุณพ่อซื้ออย่างครับ
สีแดงครับ
ครับผมครับนี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ผมขอขอทวนเบอร์เบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามหก
ครับผม
หนึ่งสองสองแปด
หนึ่งสองสองแปด
ครับผม
นะครับผู้ใดสนใจงัวตัวนี้ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อคนใดคุณพ่อซื้ออย่างครับ
สีแดงครับ
คุณพ่อซื้อแดงอยู่บ้านไหนพ่อ
บ้าน โนนแต่ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับผมครับ ราคาสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนี่คือราคางัวล่าสุดนะครับ
โตนั่นสามหมื่นหก
ตัวใดครับเนี่ย
ตัวอีดำบด
ตัวตัวที่วนอยู่อยู่อยู่นี่บ่
ครับตัวนี้
ตัวนี้ ราคาหลายปานใดก็พอ
สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกพันบาท
ครับผม
เพิ่นเคยมีลูกหรือยังเนี่ยครับเนี่ย
ยังครับงวดสาว
เป็นงัวสาวสูงประมาณ
ครับ ประมาณร้อยสามสิบขึ้น
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ
ครับ
เป็นงัวสายพันธุ์ใดครับพ่อ
สายพันธุ์บามันเท่านี้แหละ
สายพันธุ์ Brahman นะครับเป็นงัวแม่นางนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ขอทวนเบอร์โทรนะพ่อครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
หนึ่งสองสองแปด
หนึ่งสองสองแปด
ครับ
คุณพ่อ
พ่อแดง
คุณพ่อแดงนะครับอยู่
บ้านโนนแต่ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับผมครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อเพิ่นได้นะครับ นี่พามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับตัวตัวนี้สายพันธุ์ไหนครับนี่
สายพันธุ์ Brahman เนาะนี่คือกันนี่ละ
Brahman คือกันนะครับเป็นแม่นางบ่ครับนี่
แม่นางครับแม่นาง
แม่นาง สูงหลายปานใดครับนี่แม่นี่
ก็สิประมาณร้อยสามสิบ บวกอยู่ละ
ประมาณร้อยสามสามสิบบวกเนาะ
ครับ
ตั้งราคาไว้หลายปานใดพ่อ
สามหมื่นพันเนี่ย
สามหมื่นหนึ่งพันบาทคือกันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องของคุณพ่อแดงนะครับ
ครับ
มีแต่งัวตะปอแต่แปะราคาสามหมื่นกว่าถึงสามตัวนะครับที่ ให้เบิ่งกันมากตัวใดพิจารณาเบิ่งกันเดานะครับนี่คือราคางัวอัปเดตล่าสุด วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งพ่อค้านายห้อยเพิ่นเอางัวมาตุ่มโฮมกันนะครับอยู่ บ้าน ขามป้อมตำบลโพนเพ็กอำเภอเมืองจังหวัดอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับกราบขออภัยนะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับอันอันนี้เป็นงัวสายพันธุ์ใดครับพ่อครับเนี่ย
Brahman
Brahman
แดงครับ
สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเป็นงัวตัวแม่
ตัวแม่แม่นาง
แม่นางยังบ่เคยมีลูก
ยังบ่ทันได้ทับ
ยังบ่ทันได้ทับนะครับเปิดราคาไว้หลายปานใดครับเนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบ นะครับนี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับราคาสี่หมื่นนะครับงัวแม่นาง นะครับ อ้วนท้วน งามนะครับ นี่นะครับผมใจเบิ้งอัตลักษณ์ของเพิ่นนะครับ เบิ้งโครงสร้างรูปร่างของเพิ่นนะครับ ครับนี่พามาเบิ้งอีกตัวหนึ่งอันอันนี้เป็นงัวสายพันธุ์ไหนครับนี่
ว่าลูกกระทบ
ลูกกระทบ
แมนแม่บาซินพอบามัน
แม่บาซินพอบามันเพิ่นเลยเอิ้นงัวลูกกระทบ
แมน แมน
ครับ เอฟ ซี พี่น้องครับสูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยหกสิบสาม
สูงร้อยหกสิบสามตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวแม่
ตัวแม่ เคยมีลูกหรือยังครับนี่
บอบอว่าสาวงวดได้สิบเก้าเดือน
งัวได้สิบเก้าเดือนสูงร้อยหกหกสิบเท่าไหร่ก็
หกสิบสาม
สูงร้อยหกสิบสามนะครับงัวสิบเก้าเดือนนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง ตั้งราคาไว้หลายปานใดครับนี่
เจ็ดสิบห้า
ตั้งราคาไว้เจ็ดสิบห้านะครับ โอ้เบิ้งนะครับ ราคาเจ็ดหมื่นห้านะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องเป็นงัวลูกกระทบนะครับ ยังบ่เคยมีลูกมาก่อนนะครับยังเป็นงัวแม่นางอายุสิบเก้าเดือนนะครับ คุณพ่อมีเบอร์โทรบ่ครับ
นี่
เบอร์หยังครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
ศูนย์ห้าเก้า
ครับ
หนึ่งห้าสี่ห้า
ซื้อว่าจังไดครับ
ซื้อพาน
ครับอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านยังคำ
ตำบลอำเภอ
ตำบลยังคำอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเท่านี้ล่ะ
ครับผมครับนี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องราคาเท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดไว้เจ็ดสิบห้า
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้านะครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อเพิ่นได้คุณพ่อซื้อซื้อหยังครับ
ซื้อพาน
ซื้อพานนะครับขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
ศูนย์ห้าเก้า
ครับ
หนึ่งห้าสี่ห้า
ครับผมครับ
เมื่อได้สิบเก้าเดือน
สูงยาวหนาโหนกเลยนะครับ นี่นะครับเป็นแหล่งพบปะพ่อค้านายห้อยงัวควาย อยู่บ้านขามป้อมตำบลโพนเพ็กอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เมื่อนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่มีงัวมีควายอยากเอามาแลกเปลี่ยนพบปะสังสรรค์ กับพ่อค้านายห้อยเกษตรกรนะครับมาตุ่มมาโฮมกันนะครับ หลังจากที่เฮ้าแล้วให้แล้วหน้ากันแล้วก็ล่องเข้ามา แวะเวียนเข้ามาเบิงหรือจะเอางัวเอาควายเข้ามาเบิงก็ได้นะครับ นัดนี้นะครับเพิ่นจะมาตุ่มมาโฮมกันนะครับ วันเสาร์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับอยากรู้ว่ามาเมื่อใดกะ ให้มาได้เลยนะครับวันวันเสาร์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับทุกวันเสาร์นะครับ อยู่บ้านขามป้อมตำบลโพนเพ็ก อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับจุดติดถนนใหญ่เส้น บ้านทุ่มไปมัญจาคีรีนะครับ ครับผมกาจะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินน้ำนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ